อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ ยินดีต้อนรับครับสู่ KTV หวยฟรี Channel ครับ พบอาจารย์เลียวลิเช่นเดิมครับในเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมวันศุกร์ weekend ครับสุดสัปดาห์พรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์แล้วนะครับ เรามาดูสูตรเรายังเดินดีต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะสูตรเด่นบนเริ่มแล้วครับ แหมนานๆทีนะครับจะถึงเก้าดาวนั่นคืออยู่กับเรามาเก้าวัน มันก็ค่อนข้างที่จะเข้าง่ายนิดนึงตามที่อาจารย์เคยเรียนบอกไว้นะครับ เข้าง่ายนิดนึงเพราะว่าสามตัวเนี่ยเข้าสามตัวบนมันก็จะเข้าง่ายนะเพราะฉะนั้นเราก็จะอาจจะหาตัวดับตัวอะไรบ้างก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเจ็ด หนึ่ง ห้านะฮะออกห้าศูนย์สี่ ห้าเข้าตำแหน่งร้อยบน โอเคนะครับก็ยังโอเคเจ็ดกับหนึ่งก็เป็นตัวดับไปนะครับเป็นตัวตัดตัวคัดเฟ้นไปก็ยังเข้ามาประมาณตัวหนึ่ง นะครับด้านล่างไม่เข้า ก็ยังลองดูครับเป็นแนวทางนะครับแล้วก็มาดู ต่อเนื่องกันในวันนี้ ใช้เหมือนเดิมครับเราใช้หลักหน่วยบนนะครับคุณนาคุณตาเป็นอย่างดีบวกศูนย์ สี่ สี่คงที่ นะครับ ไม่ทีมเลขคู่ก็ทีมเลขคี่ครับเพราะว่ามันบวกเลขคู่นะครับถ้าเริ่มต้นที่เลขคี่ก็จะเป็นเลขคี่ต่อไปถ้าเป็นเลขคู่มันก็จะเป็นเลขคู่อะไรทำนองนั้นนะครับแต่จะมีเลขเด่นและเลขดับนะครับตามที่เราตั้งใจไว้ เมื่อวานนี้ครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้เลขห้าเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขห้าออกห้าศูนย์สี่ครับห้าเข้าตำแหน่งร้อยบน นะครับ แต่ถ้าไปดูตัวเลขที่วางในรายกลุ่มค่อนข้างน่าจะสวยงามกว่าตรงนี้นะครับ เมื่อวานนี้ โอเคครับถ้าจะเข้ารายกลุ่มก็ตามนี้ครับ ไลน์ ไอ ดี KTV เก้าเก้าเก้า ฟรีครับฟรีนะ โอเคครับเรามาดูวันนี้เลยเราจะไม่ทวนกันแล้วนะเพราะว่ามันเก้าดาวแล้วนะครับเก้าดาวแล้วอยู่กับเรามาเก้าวันแต่สถิติโดยรวมสิบเก้างวด หลักหน่วยครับหน่วยบนนะครับเลขสี่บวกศูนย์คงที่ได้เลขสี่ครับ สี่บวกสี่ได้เลขแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองเอาเลขสองครับ วันนี้ครับ เลขสี่เลขแปดเลขสองตามที่ดูไว้นะครับมันก็จะมีตัว เก่าอยู่สองตัวคือเลขสี่กับเลขสองเลขแปดอาจจะเป็นตัวสอดแทรกบนหรือล่างเพราะฉะนั้น เวลาเก่งอย่างนี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นักนะครับจะต้องตัดตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่แปดอาจจะเป็นตัวสอดแทรกก็ได้นะครับไม่บนก็ล่างนะครับ สองกับสี่นี่ชอบตัวไหนนะสองกับสี่ชอบตัวไหนอาจารย์ชอบเลขสี่ครับ แต่ก่อนจำได้ไหมครับเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้าเลขสี่แล้วก็มาเลขเจ็ดเลขสี่เลขสี่ยังคงเหนียวแน่นนะครับเลขสี่ยังคงเหนียวแน่น อ่ะเพราะฉะนั้นฟันธงครับชอบเลขสี่กับเลขแปด พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยสวัสดีครับ